สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เศร้าดิ่งลึก แตงโม เบิร์ด สู่เพลงเศร้าดิ่งลึก สวรรค์แกล้งรัก จากอาร์ต อัศนัย เรื่องราวความสลดอีกมุมเกี่ยวกับชีวิตรักแตงโมที่ถูกเปิดเผยให้ทราบกันว่า แตงโมและเบิร์ดเทคนิคที่กว่าจะมาเจอกันอีกครั้ง และคบหากัน แต่สุดท้ายเหตุการณ์สุดเศร้าก็เกิดขึ้นนำไปสู่เพลงสุดอาวรณ์จากเสียงร้องนักร้องลูกทุ่งหนุ่มอาร์ต อัศนัย ในเพลงสวรรค์แกล้งรัก เรื่องราวของนักแสดงสาวแตงโมนิดา หรือแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์ที่เสียชีวิตจากการจมน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา สร้างความเศร้าใจแก่ผู้เป็นที่รักและใกล้ชิดอย่างมาก และเป็นประเด็นที่ประชาชนต่างให้ความสนใจ เพราะหลายจุดมีความเคลือบแคลงนำไปสู่คดีแตงโมที่กำลังเฝ้ารอผลสรุป ซึ่งร่างของแตงโมนิดานั้นได้ถูกทำการฌาปนกิจไปเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมา ณ ฌาปนสถานคริสตจักรเมธอดิส รังสิตคลอง 4 จังหวัดปทุมธานี ขณะที่เรื่องราวของคดีแตงโมยังอยู่ในกระบวนการหาผลความจริงนั้น ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ที่เป็นของนักแสดงสาวที่เสียชีวิตที่ออกมาเคลื่อนไหว จนกลายเป็นที่ฮือฮา ก่อนมีงานฌาปนกิจร่างแตงโมทำให้สื่อและคนใกล้ชิดเอง จับตามองอย่างมากว่าเบื้องหลังใครกันนะที่เป็นคนออกมาสวมรอย ต้องการทำสิ่งนี้เพื่อจุดประสงค์อะไรกันแน่ ทางด้านโลกออนไลน์อย่าง Twitter ที่มีชาวเน็ตเกาะติดคดีแตงโมนิดา ก็มีการวิจารณ์เชื่อมโยงไปต่างๆนานาถึงหลายบุคคล กลับมาที่เรื่องราวความสลดอีกมุมเกี่ยวกับชีวิตรักแตงโมที่ถูกเปิดเผยให้ทราบกันว่า แตงโมและเบิร์ดเทคนิคที่กว่าจะมาเจอกันอีกครั้ง และคบหากัน แต่สุดท้ายเหตุการณ์สุดเศร้าก็เกิดขึ้นนำไปสู่เพลงสุดอาวรณ์จากเสียงร้องนักร้องลูกทุ่งหนุ่มอาร์ต อัศนัย ในเพลงสวรรค์แกล้งรัก ซึ่งเขียนคำร้องและทำนองโดย สอง ภูตะวัน โดยมีแรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวชีวิตรักของแตงโมเบิร์ดและเพิ่งเผยแพร่ไปเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2022 ผ่าน YouTube พร้อมกับข้อความร่วมแสดงความเสียใจ และความอาลัยอย่างสุดซึ้ง อาร์ต อัศนัยเคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวคมชัดลึกบันเทิงว่า เพลงสวรรค์แกล้งรักเป็นซิงเกิลใหม่ที่ได้แรงบันดาลใจจากเรื่องราวของพี่แตงโมที่เปรียบเทียบง่ายๆว่าเหมือนถูกสวรรค์แกล้งเรื่องความรักเลย เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าเรื่องความรักก่อนหน้าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ พอมาเจอรักที่กำลังลงตัวสมบูรณ์ แต่ทุกอย่างก็มลายหายไป เช่นเดียวกับเบิร์ดเทคนิคที่ชื่นชอบแตงโมมานานแล้ว พอได้มาคุยกันชีวิตกำลังจะลงตัว ก็เกิดเหตุต้องพรากถึงชีวิต ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ